สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะมาดูว่าคุณภรรยาถ้าเห็นรถแล้วเนี่ย รู้ว่าเขาจะ มี reaction กันยังไงนะครับ กับ รถคันนี้ที่ ซุ่มซื้อ ซื้อมาเป็น น่าจะเดือนละ ยังไม่มีใครรู้เลย เอากลับบ้านครั้งแรก ไปแต่งมา มาดู reaction กันนะครับ ว่าจะเป็นไง เดี๋ยวจะเอาไปจอดไว้ข้างหน้าบ้านตรงนี้ นะครับ แล้วก็พอคุณภรรยาเขาเปิดประตูมาก็จะ เห็นรถดูซิว่าเขาจะ
ดีครับมีความเห็นไหม
ว่า
ไม่ต้องมาถ่าย ถ่ายทำไม ใหญ่ วะ ออกมานี่ มามามาก่อน
เห็นไหม ใช่ไหมเอาม้าไม่เห็น ยังคุยกับลูกอยู่เลยมาม้าฆ่าป้าแน่ <laughs> ไม่เห็นเดินตัวเองก็หยิบของเขาก็ช่วยหยิบไม่สังเกตเมื่อคืนวิ่งมาเปิดประตูบ้านให้อะ แล้วก็มันจ่องนี้เขาก็ยืนอย่างเงี้ยเอ้ยก็เดิน เอาเอ้ยไม่เห็นเหรอวะ
ก็ตัวใหญ่บังรถอ่ะ
เปลี่ยน
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.